มาแล้วครับ
โหฝนตกนะครับวันนี้แต่พ่อนั่งกลางสายฝนนะครับ
นี่
โอ้โห
คุณบอยสั่งไป5 ตัวเห็นไหมมาแล้ว
ใช่
อ้าวมา เอาขายต่อมีเสื้ออะไรบ้าง
โอ้ตอนนี้เหลือเนี่ยนะครับเหลือเสื้อยืดอย่างเดียวแล้วครับพ่อฮูดหมดไปแล้ว
โอ้ยหมดไปแล้ว
เหลือเสื้อยืดนี่เลยยังสามารถสั่งได้อยู่วันที่29นี้อย่าลืมนะครับเนี่ยมีไลฟ์สดนะครับแจกทองซื้อตอนนี้ยังทันนะครับ เดี๋ยวรอได้เลยนะครับวันที่29ในไลฟ์สดนะครับ
แล้วเสื้อฮูดเสื้ออะไร
เดี๋ยวทำเพิ่มครับเดี๋ยวมีทำเพิ่มแน่นอน
มีคนสั่งจองไหมจองได้ไหม
จองตอนนี้ยังไม่กล้าให้จองครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะผลิตได้กี่ตัวเพราะฉะนั้นก็เลยแบบอาจจะต้องแบบไปผลิตมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้มาแจ้งว่าแบบมีกี่ตัวครับ
มีกี่ตัวอ๋อ
ใช่ก็เลยยังไม่ได้เปิดรับจอง
เอาเราก็ให้เขาจองทีเดียวแล้วก็สั่งผลิตตามออเดอร์ไม่ได้เหรอ
กลัวจำนวนมันจะไม่ถึงยอดที่ทางคลังเขารับผลิตครับที่ทางโรงงานเขารับผลิต
เขายังต่ำกี่ตัว
ยังโอ้โหก็น่าจะมีหลักร้อยอยู่ครับเพราะฉะนั้นมัน ก็เลยพูดยากก็ไม่รู้ว่าคนความต้องการของคนตอนนี้มีถึง100 คนหรือเปล่าแต่ถ้ามี100
อ๋อ
คนบอกมาได้เลยนะครับ สามารถสั่งทีเดียวได้เลย
นั่นครับมาแล้วครับนะฮะ
เสื้อยืดครับตอนนี้เสื้อยืดก่อนครับเดี๋ยวผมแต่งหน้าก่อนครับ
แต่งหน้าไปถ่าย
ไปทำงานครับ
เห็นไหม เฮ้ยอย่าลืมค่าโฆษณาด้วยนะ ช่องนี้ดังนะเนี่ย <laughs> อ้าวนี่ฮะเสื้อคุณบอยคนมักม่วนนะครับ5 ตัวมาสั่ง นะฮะ จัดมาเลยค่ะ ก็จองมาไปเนี่ยเพราะว่าโรงงานมันต้อง สั่งทีละเท่าไหร่100 ตัว200 ตัวอย่างเงี้ย นะฮะของคุณบอยอ้าวของคุณบอยคนมักม่วน ก็มาสั่ง นี่คุณบอยขนาดอยู่ใกล้กันนะครับ คุณบอยอยู่ใกล้ผมขับรถผมทุกวันมาบ้านผมทุกวันยังได้ทีหลังเลยนะคุณบอย